วันนี้นะครับเด็กชายก้ามปูก็จะมาเอ่อเล่นคลิปรถดำนะครับ กับขุดดินนะครับ ตอนนี้ก็มีรถดำสีแดงหนึ่งคันนะครับ แล้วก็มีรถแมคโครแมคโครสีอะไรครับก้ามปูสีฟ้านะครับ สีฟ้าหนึ่งคันนะครับโอ้สนุกไหมไหมครับ เอาตักดินครับอ๋อ
ตัดเองเลยครับ
ก้ามปูตักดินนะครับ โอ้โหเด็กชายก้ามปูก็เอ่อเล่นดินนะครับ ตอนนี้
ติดดิน
ดินดินเยอะไหมครับ
ดินเยอะโดด
แล้วแล้วรถติดไหมครับ
ตีที่
โอ้รถติดมากไหมครับ
อาศัยก็เอาสายเดิน
อะไรนะครับ
เอาสายไปเดิน
โอ้มีอะไรมากครับ มีมีอะไรไม่รู้โยนลงมาครับ โอ้โหเด็กชายกัมปูก็จะมี เออรถแมคโครสองคันนะครับ ตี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 นะครับ กับกระบะดินนะครับ
ฝนตกเลยครับฝนตกเราก็เล่นไม่ได้ละ
โอ้นะครับ ฝนตกแรงมากนะครับ ก็จะมีโอ้โหที่ตากดินนะครับ ตรงนี้ก็มีที่ตากดินหนึ่งอันครับ
โอ้ยเพื่อนคน
เปื้อนโคลนเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็หายครับ
โอ้โห มีการเปื้อนโคลนด้วยนะครับ โอ้มีรถกระบะมาอีกแล้ว โอ้รถดำมาอีกแล้ว นะครับ รถดำนะครับ โอ้โห
ดูดูตีของคำดู
เอาเลยครับ ดินของก้ามปูนะครับ ตอนนี้ก็มีรถดำกี่คันแล้วครับสองคันแล้วกับแมคโครนะครับ กับแมคโครโอ้โห โอ้ตอนนี้ก็ตักนะครับ ตักจืดตุ้ม ตักนะครับ ตักดินนะครับเอาดินไปทำทำอะไรครับก้ามปูครับ
ทำที่บ้าน
โอ้ทำที่บ้านไม่ทำถนนนะครับ
ทำถนน
อ่าแล้วเกตทำถนนไหมครับ
เหตุที่
โอ้โหเด็กชายก้ามปูก็ก็ทำถนนนะครับ โอ้ไถออกมานะครับ ไถออกมานะครับ เอานะครับ ก็มีการดำนะครับ ตอนนี้ดำตีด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 โอ้โห ตีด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  โอ้ก็มีการดำนะครับ ตัวนี้ก็เอาแมคโครขุดอะไรครับ ตีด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 โอ้แมคโครเกลี่ยดินใช่ไหมครับปูครับ ทำถนนใช่ไหมครับ งั้นมีรถกี่คันครับ
รถเดี๋ยวรถมันจะติด
อ๋อก็มันจะติดด้วยนะครับ กัมพูชอบเล่นดินไหมครับ
เราเล่นดิน
กัมพูชอบแมคโครไหมครับ
เราไปคอ ช่วยดันมันใหญ่บ้านเลย
อ้าวตักดินใส่แมคโครครับ ตักดินใส่รถดำด้วย